น่าจะเป็นปีนตึกครับที่รักเดียวใจเดียวครับ ครับสวัสดีครับชื่อเศรษฐภักดิ์ ดิษณีเวชนะครับชื่อเล่นชื่อเซฟครับอยู่คณะพละศึกษาครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ น่าจะเป็นปีนตึกครับเพราะว่าเหมือนประตูทางเข้าออกของแบบของตึกเรียนมันปิดหมดแล้วแล้วผมแบบต้อง มันไม่มีทางขึ้นตึกแล้วคือแบบ จะไปเรียนยังไงไม่รู้คือเลยปีนขึ้นสี่ชั้นเลย ครับ ฟุตบอลครับ ภาวนาแล้วกันครับ อืมขาวครับ เออก็ นิดนึงพอสมควรครับก็สนิทนะครับก็สนิทอยู่ เออ ก็เป็นคนน่ารักดีครับแต่แค่แบบเขาขี้เกียจไปนิดนึงเวลาแบบให้ผมแบบส่วนตัวผมชอบออกกำลังกายไงแล้วคือแบบน้องแบบไม่ออกเลยเวลาผมชวนไม่ออกคือแบบไม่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 ทุกอย่างเลย ผมจะเน้นเรื่องเรียนก่อนก็คือถ้าสมมติ เรียน ยังไม่เสร็จตามที่แบบต้องการก็คือจะทำแบบเรื่องเรียนก่อนแล้วทำงานมาค่อยมาทีหลังครับ เออแต่ก่อนอาจจะใช่ครับแต่ตอนนี้รักเดียวใจเดียวครับ มวยครับ ทั้งคู่ได้ไหมครับ คงเป็นสนามฟุตบอลที่องครักษ์ครับ อร่อยครับ สเต็กครับ เซฟรู้สึกว่าเซฟแบบยิ้มอยู่ตลอดเวลาแบบไม่ต้องเจอเรื่องอะไรคือแบบเจอทุกเรื่องคือยิ้มหมดเลย เออผมให้คำนิยามตัวเองว่าลิงครับเพราะว่าแบบมันซนแบบ ยุกยิกยุกยิกแบบไม่ค่อยอยู่แบบเหมือนอยู่นิ่งอยู่ที่ตลอดเวลาผมแบบก็เหมือนผมที่แบบ อยู่เฉยไม่ค่อยได้เหมือนแบบ alert ตลอดเวลาแบบมี energy ก็ประมาณนั้นครับ